วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่ชาวพุทธส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ ประเพณีการแห่เทียนพรรษาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่แสดงให้รู้ว่าช่วงเวลาเข้าพรรษามาถึงแล้ว การแสดงต่างๆ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็น เป็นงานบุญที่จัดขึ้นแทบทุกพื้นที่ หลายคนเลือกช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลางดเหล้า งดดื่มแอลกอฮอล์ รักษาศีลข้อที่ 5 แต่ก็มีบางคน ขอย้ำครับว่าบางคนเลือกเอาวันเข้าพรรษาเป็นเทศกาลสั่งลาน้ำเมา ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูพี่ๆ ทั้งหลายที่เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาปีนี้สิครับ สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจกันแบบสุดเหวี่ยง ยกขวดขึ้นดื่มอย่างสบายใจ ขวดเดียวดื่มได้หลายคน แบ่งๆ กันไปเพื่อความสามัคคี บางคนใจดีทำหน้าที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ ทั้งเหล้าทั้งน้ำแข็ง สงสัยกลัวขบวนแห่จะไม่ครึกครื้น บางคนรำไปด้วย กอดขวดเบียร์ไปด้วย แบบนี้ แต่ก็ยังดีที่เอาผ้ามาห่มขวดเบียร์ แบบว่ากลัวคนเห็น บางคนติดลม เดินถือขวดเบียร์เข้าวัดอย่างเปิดเผย เห็นแล้วก็ชวนให้สงสัยว่า โครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาของหน่วยงานต่างๆ จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน อะไรไม่ควรทำก็อย่าทำเลยนะครับ และในช่วงเข้าพรรษาปีนี้ก็ขอให้งดเหล้า งดดื่มแอลกอฮอล์ รักษาศีลกันตามคำขวัญ วันงดดื่มสุราแห่งชาติ ประจำปี 2559 ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ว่า ครอบครัว เยาวชน คนรุ่นใหม่ ห่างไกลสุรา พาชาติเจริญ ทีมงานอย่าทำก็เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยให้ทุกท่านสามารถพักตับครบพรรษากันนะครับ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินทร์ สามสี เบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมล yatamtv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี